กลับมาสูพาร์ทสามฮะเคฟสี่โู้กัดเก็บมมนฮืม อ้าวน้ำจิ้มหายอ๋ออ้าวหายจริงว่ะร้อนนิดเองออ อย่มากทุกคนอย่าลืมติดตามช่องยูทูบ YouTube ผมด้วยนะทุกคนช่องยูทูบผมคือ TAY TAY PTN นะเข้าไปติดตามกันด้วยทุกคนอื้อหือ โคตรอิ่มคุเยังก็ไม่หมดเดี๋ยวผมจะเอาวาซาบิอ่ะใส่ในไก่ร้อ้เพื่อนกินเป็นไฟทุกคนเป็นฟไฟมากแค่ไหะ ยังไม่ได้กินเลยอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจากจบคลิปนี้เสร็จผมจะไลฟ์สดให้ทุกคนใครที่ดูพาร์สามเส็จแล้วอย่าลืมเข้ามาดูตอนผมไลฟ์สดละเข้ามาพูดคุยเข้ามาเปผมได้เพราะผมก็ไม่มีตังก,กินข้าวเหมือนกันเอ่อส่วหั FC ที่ขอส้มตำตอนทีสองฮะ แม่ค้าตื่นไม่ทันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรเจอกันครับผมบ๊ายบาย